วันนี้โดนแน่ๆ เพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้ มารีนะครับยินดีต้อนรับนะคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
อันฝั่งนั้นไม่ต้องไปสวัสดีก็ได้
ฝั่งมึงก็ไม่ควรจะสวัสดีไม่ได้น่าเคารพเลย
<laughs> นี่เดี๋ยวกูมีคำถามที่มารีฟังเราต้องอึ้ง
คืออะไร
ถ้าสมมุติว่าพี่เป็นชายแท้อย่างเงี้ยคิดว่าใครจะเหมาะสมมากกว่ากับการที่เป็นบุคคลที่ดีคนหนึ่งในประเทศไทย
ควาย ต้องกูดิ มึงมันเหี้ยโย
<laughs> ไม่แต่แค่มารีแบบฮึกูเริ่มหน่อยแล้วนะ <laughs> เอ้าเหรอ
ไม่คือเขาก็รู้เรื่องเยอะเหมือนกันมึงก็
ไม่ก็อาจจะเลือกพี่โอก็ได้ไง
จริงเหรอ
ไม่เบามึงก็ไม่เบา
คนที่ชอบเมา
อย่าไปฟังอีเนี่ยชอบเมาใส่ไข่เมามั่ว
คือถ้าเกิดกูพูดอ่ะมึงไม่มีที่ยืนบนวงการนี้ละมึงไม่มีที่ยืนบนวงการนี้ละ กูพูดหมดมึงไม่มีที่ยืนอะไร
ๆเช่น
เช่นแฟนคนแรก
ไม่ต้องพูดละอีพิชมึงหยุดพูดมารีเป็นลูกครึ่งเยอรมัน
เยอรมันใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆโตที่นั่นป่ะฮะ
ไม่ค่ะ เกิดที่เยอรมันแล้วก็ย้ายไปอยู่อินโด แล้วก็ไป นิวซีแลนด์ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอะย้ายไปอยู่ศรีลังกาด้วย คือย้ายตามพ่อพ่อทำงาน
เฮ้ย ครูอ่ะ
แล้วก็ย้ายมาไทย
เป็นอะไรเป็นฝ่าย support เหรอ
ไม่ใช่เอา
แล้วมาไทยตอนอายุเท่าไหร่ฮะ
มาไทยตอนป .5
แล้วคือตอนนั้นพูดไทยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเขียนนี่คือหนักเลยไม่ได้เลย
เขียนอ่ะ
แต่ทำไมตอนนี้ถึงพูดชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ตอนเด็กๆแบบติดพี่เลี้ยงมาก แล้วก็ชอบดูละครไทยกับพี่เลี้ยง
คือถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็ดูอย่างเงี้ยหรือว่ามาไทยแล้วค่อยดู
ไม่หมายถึงมาไทยแล้วค่อยดู
มาไทยแล้วมีพี่เลี้ยงแล้วไง
มาไทยแล้วค่อยแบบเรียนรู้อะไรเงี้ย
พีทกูถามเขานี่ก็ตอบให้จังเลยเนี่ยมึงยังไง
กูตอบตามที่ฟังนิดเดียวก็ได้พอจะเข้าใจแล้วไงมึงเข้าใจยากโย
เนี่ยเทปนี้เหมือนกูสัมภาษณ์สองคนเหรอยังไง
อีห่า ทำเหี้ยอะไรโย
ก็นั่นแหละก็เลยได้ภาษาไทยจากอันนั้นแหละ
คือสังคมวัฒนธรรมมันไม่เหมือนประเทศไทยเนาะพอมาเข้าโรงเรียนไทยแล้วเป็นยังไงบ้างอะ
ก็เรียนอินเตอร์ด้วยที่นี่ก็เลยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกแบบมี impact อะไรเงี้ย
แต่ก็เริ่มมีเพื่อนไทย มีเพื่อนไทยที่โรงเรียน
ใช่ก็จะมีแบบเพื่อนอินเตอร์ที่เป็นคนไทยอะไรเงี้ย
เขาก็พูดไทยบ้าง
พิชกับแขกรับเชิญอ่ะพูดให้มันอย่าห้วนมากพูดให้มันแบบ
อ๋อ โอ้โห
นอบน้อมอ่อนหวานอ่อนโยนหน่อย
พูด ปกติเลยโย
เนี่ยก็คือพูดปกติแต่แกโอ้โหแบบนี่ไงก็เข้าโรงเรียนไทยอ๋อก็ไม่ต่างเลย
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ โยยิ้มมากเดี๋ยวกูพาไปหาหมอฉีดตีนกาหน่อย เชี่ย
แล้วตอนเด็กนิสัยเป็นยังไงฮะเป็นคน
ก็ลุยๆแบบซนๆห้าวๆหน่อยอ่ะไม่ได้แบบ
นิสัยดีนิสัยดีนิสัยดีตอบนี้
ก็ไม่ค่อยมีอะไร
ตอบนิสัยดีเอาไม่ค่อยดี
คิดแบบขี้อายแบบไม่ค่อยชอบคุยกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
แล้วตอนเด็กๆเพื่อนก็คือชายหญิงทั่วๆไปเพื่อนผู้หญิงล้วน
ทั้งชีวิตเลยอ่ะไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชาย
ที่โรงเรียนมี LGBT ป่ะ
มีทอมอ่ะบ้างแต่ที่มาแบบเหมือนมารู้ทีหลังอะตอนที่แบบเรียนจบแล้วอะแล้วคนนี้เป็นคนนั้นเป็นอะไรเงี้ย
ไม่
อ๋อเหมือนเพิ่ง
เยอะเยอะ
อ๋อเหรอ
มาเปิดตอนหลังเรียนจบ
เยอะเออใช่
ตอนอยู่ที่โรงเรียนเราสวยไหมเราถือว่าเราสวยไหม
อ๋อ
ไม่สวยเลยอะขี้เหร่มากอะ
แล้วทุกวันนี้
สวยสุดๆสวยสุด
โอ้โหเชี่ยเลย
<laughs>
ไม่มีถ่อมเลยเหรอวะ วงนี้มันไม่ถ่อมตัวกันหน่อยวะ
เออทำไมตอนเด็กรู้สึกว่าไม่สวย
ไม่ตอนเด็กๆอะรู้สึกว่าสวย
<laughs>
แต่
แต่พอตอนโตอะ
พอไปย้อนดูแล้วเอ้าเชี่ยนี่
เราย้อนดู <laughs> หน้าลมออกมากอะ
พลาดว่ะ
เคยคบแฟนเป็นผู้หญิงไหม
เคยมีแฟนเป็นทอม
เป็นทอมเลยที่โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยหรอ
ใช่ ที่มหาลัย
แล้ว
แล้วก่อนนั้นเราไม่เคยคุยกับผู้ชายมาก่อนเลย
ไม่เคย
เคยมีแฟนผู้ชายแล้วค่อยมามีแฟนเป็นทอม
ปกติแล้วจะมีแฟนเป็นทอมกันก่อนผู้หญิงจะมีแฟนเป็นทอมกันที่โรงเรียน
อืมอืมอืม
high school เสร็จปุ๊บพอมาเจอผู้ชายเยอะก็เปลี่ยนละขอเปลี่ยนเป็นแบบ
อ่า
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
คบผู้ชายดีกว่า ไม่รู้นะมีเพื่อนชอบเป็นอย่างเงี้ยกันหมดเลยว่าแบบว่าคบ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 แล้วพอเจอผู้ชายเยอะๆก็
อันนั้นอาจจะเป็น feel แบบเหมือนแบบเรียนผู้หญิงล้วนป่ะก็เลยมีแฟนเป็นทอมมาก่อนอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่นี่คือแบบเหมือนไม่ได้สัมผัสกับโลกแบบทอมเลยอะไรเงี้ยเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องถามมุมมองดีกว่าแล้วตอนที่เรามีแฟนเป็นทอมอะคือเรามองเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันหรือเรามองเขาเป็นผู้ชายเลย
อ่าฮะ
เราไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเขาเป็นผู้ชายอะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะความเป็นผู้หญิงด้วยกันอะมันเหมือนมันเข้าใจอะไรบางอย่างอะที่ผู้ชายไม่เข้าใจ ก็เลยทำให้เหมือนกลายเป็นแบบเฮ้ย
อืม
take care ดีมากกลายเป็นแบบโหมันอีกเลเวลหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย
หรอแล้วถ้าเทียบกับพิชอะ
กูทำไมหรอ
take care ดีมากไหม
กู take care ดีทุกคนกูไม่ take care มึงเหรอโย
แล้วตอนที่คบกับทอมเนี้ยคือเขาดูแลดีมากแล้วทำไมเราถึงกลับมาคบกับผู้ชายต่อ
การเป็นผู้หญิงมาคบกันอะในความรู้สึกเรานะโอเคความใส่ใจมันอาจจะมีมากขึ้นทั้งสองฝ่ายแต่ว่าเวลาทะเลาะกันอะลองเป็นเมนพร้อมกันดิโอ้โหก็บ้านแตกเหมือนกันนะคือเหมือนอารมณ์ผู้หญิงอะบางทีความหึงหวงหรือความแบบความเอาแต่ใจอะไรเงี้ยมันก็มาครบไง
อืม อะไรคือสิ่งที่มารีมองในตัวคนที่เรารักว่าต้องมีสิ่งนี้
จริงๆก็ความเข้าใจกันใส่ใจกันอะไรเงี้ยแบบ
ฟังฟัง
กูฟังอยู่
มันเล่นกับหมาไม่ใช่เรื่องเลยกูกำลังถามให้มึงฟังอยู่
ที่เวลา กูคุยกับแขกแล้วมึงตาลอยไปนู่นอ่ะไอ้เหี้ยกูมานั่งแบกรายการกันเดิมแหม แหมโย
ยังไงนะแม่
ก็ประมาณนั้นแหละก็ต้องการคนที่ใส่ใจ
อ้าว
ตอนมีแฟนเป็นทอมมีเพื่อนสาวปะมีคนบูลลี่เราไหม
ไม่มีใครบูลลี่แต่ก็จะมีแบบเพื่อนสนิทอะอย่างดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนดูออกตั้งแต่ตอนแรกแหละว่าแบบมันไม่ใช่หรอกเราไม่ใช่คนที่จะน่าจะอยู่ใน relationship นี้ในจะ
อืม ไม่ใช่หรอก จะ end up
end up กับการคบทอมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วอะไรคือ deal breaker ที่รับไม่ได้ในตัวคนรัก
มีคนอื่น
ถ้านอกใจถ้ามีคนอื่นปุ๊บไม่ได้เลยอันนี้คือตัดขาด
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ของโยอะโยได้ไหม
ถ้ามีคนอื่นถ้าแบบทำอะไรลับหลังก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วทำไมพามา โอเคครับต่อครับต่อ ครับต่อโสดนานไหมโสดนานไหมตอนเป็น
ทั้งชีวิตอะเป็นคนโสดไม่เคยนานเลยเป็นคนโสดแบบแป๊บๆอะ
คือบอกว่าสวยอย่างงี้
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
พอคนมาจีบอะไอ้นี่จะแบบชอบง่ายอะ
อืม
นึกออกปะแบบไม่ได้แบบว่าแบบผู้หญิงบางคนเขาจะแบบสกรีนเยอะมากๆอะไรเงี้ยเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบ
ต้องนู่นต้องนี่ต้องนี่
มีอะไรดีบ้างจะต้องรวยจะต้องอะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยแต่ของเราอ่ะมันจะแบบถ้ามาแล้วรู้สึกว่าใช่ก็คุยเลยคบเลยอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยได้แบบวิเคราะห์ลึกเท่าไหร่
รอ
อือหือ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนพอเลิกกับคนนึงอีกคนนึงเข้ามาจีบถ้าโอเคก็คุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชอบแล้ว ก็ชอบแล้ว
ตอนที่คบกับทอมเป็นข่าวด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
ขำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงอ่านข่าวอยู่เหรอตอนนั้นอ่ะ
แข็งมาก แข็งมาก
ตอนที่คบกับทอมเป็นข่าวด้วยนี่
ตอนนั้นก็จะมีแบบเหมือนกระแสออกมาว่าแบบเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ปิดแต่มันจะเป็นสมัยแบบ10 ปีที่แล้วอะที่แบบเหมือนแบบดาราไม่มีใครเปิดตัวแฟนเลยทุกคนก็คือตอบนะคะอ๋อไม่มีค่ะไม่มีค่ะอะไร
ใช่และยิ่งเป็นผู้หญิงก็จะยิ่งไม่เปิดตัวแฟนด้วย
ใช่แต่เนี่ยเป็นคนที่คือทั้งชีวิตต่อให้แบบเข้ามาอยู่ในวงการเลยอะไรเงี้ยคือไม่เคยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคือการไม่ให้เกียรติแฟนอะ คือเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องมานั่งปิดบังว่าเราแบบมีแฟนอะไรเงี้ยกลัวเรตติ้งตัวเองตกหรอมันไม่ใช่อะไรเงี้ยหรือเปล่ามันก็คือเหมือนการให้เกียรติอีกคนหนึ่งด้วย <laughs> แล้วก็มีกระแสข่าวเหมือนทุกคนรู้อะทุกคนบนโลกนี้รู้ว่าแบบหนึ่งเด็กคนนี้แรงมากเพราะว่าเปิดตัวแฟนทั้งที่อายุแค่18 19เองแล้วก็สองก็คือเด็กคนนี้มีแฟนเป็นทอมผู้หญิงคนนี้เป็นดี้อันนี้คือแบบเลเวลที่แบบ พาดหัวข่าวแบบคือบางทีมันเหมือนแบบคนจะชอบใช้คำว่าดี้อะเหมือน label เราว่าเราเป็นดี้ทั้งที่แบบเฮ้ยเราแค่รักบุคคลคนนี้คือทุกวันนี้ก็ไม่รู้สึกว่าคำว่าเป็นดี้มันแย่ แต่ว่าณจุดนั้นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราโดนแบบใส่กรอบไว้อะเราโดนตีกรอบไว้อะว่าเราจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยโหวันนึงถ้ามีแฟนผู้ชายนี่คนต้องหาว่าแรดแน่เลยอะไรเงี้ยแบบเงาทุกทางเลยหรออะไรเงี้ยพอเลิกกับคนเนี้ยทุกคนที่มาจีบเป็นทอมหมดเลย
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนโดนแบบ
คิดว่าคนนี้
โดนตีภาพไปแล้วว่านี่เป็นดี้นะ
แล้วตอนนั้นที่พอเป็นกระแสข่าวแล้วมันกระทบกับการที่เราเป็นแฟนกับทอมคนนี้ต่อปะ
ก็ไม่นะคือถ้าในเรื่องของวงการคือรู้สึกแค่ว่าแบบเหมือนตอนนั้นเด็กมากแล้วบางทีเวลาทะเลาะกันน่ะด้วยความเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันจะแบบดราม่ามากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยจนทำงานแล้วบางทีแบบเฮ้ยเราตาบวมไปกองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอุปสรรค
เริ่มกระทบละเริ่มกระทบงานละ
สุดท้ายก็แยกทาง
อืม
ตอนนั้นน่ะที่เราจะรู้สึกเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมคนด่าจังวะคือถ้ามันจะกระทบใครอ่ะมันก็กระทบแค่งานเราเองหรือเปล่าถ้าเราเลือกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมาวันเนี้ยเรามองกลับไปก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราโดนด่ายับเลยนะ
คนมองว่าเราแรงใช่ไหม
แล้วทุกวันเนี้ย ทำไมมึงไม่เปิดตัวแฟนอ่ะ เอ้าตอนนั้นเปิดเราแบบด่าจังเลยตอนนี้แบบทำไมมึงไม่เปิดอ่ะเนี่ยแบบ
คือคนมันหมุนตามโลกของแต่ละยุคเนาะ
ตอนนั้นมีแบบมีหลายอย่างเลยนะมีภาพหลุด
กินเหล้า
แบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนแต่คือเหมือนเนี่ยดันแบบหลุดบ่อยไงก็เป็นเด็กแบบไม่ค่อยสนใจอะไรเงี้ยก็อยากทำอะไรทำเลยเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎหมายคนเขาก็จะเลยแบบจำภาพเราผู้หญิงสายแรง
ผู้ชายที่เข้ามาจะมองเราว่าเราแรงอย่างนี้ป่ะ
ผู้ชายเรียบร้อยก็คงไม่มาจีบอยู่แล้วอะสายแบบชอบผู้หญิงเรียบร้อยอะไร
แต่กูเรียบร้อยเนาะ
แล้วพอรู้จักพิชแล้วเรารู้สึกว่าอย่างนี้คือนิสัยโอเคไหม
ก็พอได้พอได้พอได้
กูนิสัยโอเคแล้วโย
มีเรื่องไหนที่พิชทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยประทับใจมากเลย
เลี้ยงไฟเดย์ยอมเอาไฟเดย์มาเลี้ยงก็ประทับใจแล้ว
เดี๋ยวกูซื้อให้อีก10ตัวเดี๋ยวกูซื้อให้อีก10ตัว
ขอบคุณค่ะ
แต่ไปอยู่บ้านนี่นะ
เฮ้ย
เอาถามสักทีช่วงนี้มารีดูสวยขึ้นเนาะมึงว่าไหม
เออสวยขึ้น
จริงเหรอ
ทำอะไรมา ช่วงนี้สวยขึ้นมากเลยนะ
โอ้พอให้อีโยรันคนเดียว
ช่วงนี้ดูสวยขึ้นเนาะ
ไอ้เหี้ยโยรันรายการไอ้เหี้ยที่สุดแล้วเรื่องพิธีกรเหี้ยอะไร
พูดผิดหูผิดตามากคือสวยแบบผ่อง
fasting fasting
Fasting ลดน้ำหนัก
แต่ไม่ออกกำลังกายงงมากตอนออกกำลังกายอะ
อ้วนเอาอ้วนเอา
เหมือนเดิม
เอ้ยแต่จริงๆแล้วเรื่องการลดน้ำหนักมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินอยู่แล้วไง
ใช่เป็นหลัก
คือเรื่องออกกำลังกายคือเสริมให้ร่างกายแข็งแรง แต่นั่นก็คือส่วนหนึ่งแล้วอะไรคือส่วนใหญ่
แต่อีกส่วนหนึ่งคือเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งเราเองก็ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ Kara Skin นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ว้าว
แล้วเราก็ชอบมาก <laughs> ว้าวอะไร ก่อนที่จะรับคือเราก็ต้องแบบทำการบ้านก่อนอยู่แล้ว ก็เอาสินค้ามาลอง แล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือ นี่เป็นคนมีกระ ตลอดเวลา
อืม
แล้วเวลาแบบเราแต่งหน้าเราก็ต้องคอยโปะด้วยแบบคอนซีลเลอร์ตลอด แต่พอใช้คาร่าไปประมาณ 14 วันเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยกระจางลง
อืม
เหมือนหน้าใสขึ้นกลายเป็นว่าเราแต่งหน้าเราก็แบบเฮ้ยไม่ต้องมานั่งโปะคอนซีลเลอร์ตลอดเวลาแล้วเหมือนเดิม
เห็นผลเห็นผล
อ่าฮะ
ก็เลยแบบเฮ้ยแบบว้าวมาก
แบบว้าวมากสุดๆไปเลย
อ๋อคือมันไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์แล้วเลย แค่ปกปิด
ใช่ก็คือปกปิดกระได้
ก็คือทาแป้ง
นิดเดียวก็คือ
หมดเลย
ตามปกติทั่วๆไป
ใช่เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแล้ว
หายแล้วเลย
ดีจริงว่ะไม่ใช่แค่แบบผลิตภัณฑ์ลูกค้า
อ่าฮะ
ไม่
หลังจากนั้นก็เลยแบบทาตลอด
แต่เขาบอกจริงๆนะว่าแบบเออเนี่ยใช้ทุกวันแล้วมันดีดีขึ้นจริง
เออแล้วแบบนี้มันมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่ะ
คือตัวเนี้ยส่วนผสมที่พิเศษนะคะก็คือตัว Kakadu plum ซึ่งตัวเนี้ยเป็น superfruit มีวิตามินซีเกินส้มกว่า
อ่า
100 เท่า
ก็คือส้มที่ว่าเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้น ใช่ก็คืออันเนี้ยคือเยอะสุดๆไปเลย แต่ใช้แล้วไม่ได้แบบคันยิบยิบหน้าเลยนะแต่อันเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามัน
จริง
soft มาก แล้วเวลาทาที่สำคัญคือแบบทาแล้วซึมเร็วมาก คือเนื้อมันหนานะ แต่มันไม่ได้ตึงหน้าด้วยอะเหมือนเซรั่มบางตัวที่มันจะ
อือหือ
อืม
แบบทำให้เรารู้สึกเหมือนเรามีอะไรบนหน้าตลอดเวลา
อืม
อันนี้คือซึมเลยแต่งหน้าทับได้เลย หรือเวลาเรานอนเราทาก่อนนอนอย่างเงี้ยไปนอนได้เลยหลับสบาย ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรเลย
ไหนไหนดูหน่อย
ที่นอนหมอนอะไรไม่ต้องแล้วนะคือกูแค่ทานี้ปุ๊บก็หลับสบายแล้วเลย
นี่
ใช่
แต่บังเอิญมากเลยนะที่ขวดกับเสื้อวันนี้สีเดียวกัน
บังเอิญบังเอิญสุดๆเลย
บังเอิญมากบังเอิญมาก
วันนี้ตื่นมา เอ๊ะอยากใส่สีม่วง
อ๋อโอเคโอ้ดันต้องมาถ่ายรายการที่มีอันนี้ด้วย
คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้นะคะแล้วก็
อ๋อคือมันจะมีบางอย่างที่ใช้ไม่ได้เหรอ
คุณแม่ให้นมอ่ะใช้ได้ ใช่เพราะอันนี้มันไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์
พาราเบนโอเค
ไม่มีพวกสารกันบูดต่างๆ ลองหน่อย
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วมันหอมด้วยนะ
อืม
สารสกัดธรรมชาติกลิ่นหอม แล้วก็พกง่ายด้วยนะ ปกติก็พกอันเนี้ยไปต่างจังหวัดตลอด เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเดียวจบ
อืม
มันทั้ง
อืม
protect หน้าเราจากการหมองคล้ำดักจุดด่างดำต่างๆนะคะทำให้ลดนะคะ
อืม
มันก็ช่วยบำรุงไปด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น
อืม ซึ่งผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้ชายใช้ได้
ผู้ชายก็ใช้ได้แล้ว
ก็คือตัวเดียวจบ
ใช่
ทากันแดดอีกนิดนึงไหม
ก็คือทากัน
ใช่ไหมก็ทานี้แล้วก็ทา
อืม
ถ้าต้องการกันแดดก็คือทากันแดดทับอีกเลย
กันแดด สำหรับคุณผู้ชายที่ขี้เกียจทาอะไรเยอะแยะ
ใช่ ซึ่ง Kara Skin เนี่ยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะเวลาเราตื่นเช้ามาถ้าเราทาก่อนนอนเนี่ยตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าหน้าอิ่มฟู
อืม อิ่มฟู
ชุ่มชื้นมาก
แบบแตะๆแล้วมันจะนิ่มๆมันจะฟูๆ
ใช่เด้งๆ
ใช่
หน้าใช่ไหมมันจะ
เหมือนก้นเด็กอะ
เหมือนเวลา
เด้งๆใช่ไหม
ก้นเด็กก้นเด็ก
เราไปทรีทเมนต์หน้าเราเพิ่งทำเสร็จอ่ะ
อืม
อ่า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 
เออ ใช้บ้างใช้บ้างนะโยหน้ามันจะได้ไม่ลอยเวลาแต่ง
เอาถ้าหน้าลอยนั้นคือเลือกรองพื้นให้อย่าให้สีอ่อนกว่าหน้า
อ๋อ อ๋อโทษทีโทษที
ให้ออร่า
แล้วนี่คืออะไรนี่คือหน้าลอยเหรอ
โทษที ไม่ลอยไม่ลอยเลยไม่ลอยเลยดู
ไม่ลอย
เสียง
ธรรมชาติมาก
ทำไมเสียงสูงกันทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่อันนี้จริงๆ ไม่ลอยไม่ลอย
อ๋อไม่ลอย
คนเนี้ยนิสัยไม่ดี
มึงไปใช้เลยอีพิษ
กูใช้กูมีอยู่
คนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือก็มีรอยจากสิวนะคะ
อืม
หรือไม่ก็คนที่อยากจะทำให้หน้าดูขาวใสขึ้นนะคะ ก็นี่เลยแนะนำเลยค่ะ Kara Skin ค่ะ
ถูกต้องอ่ะไหนๆมาพูดถึงขนาดนี้มีโปรไหมวันนี้มีโปรไหม
อืม
มีแน่นอนค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ Para Skin ปกติขวดละ 1,380 บาทนะคะ ลดไปเลยค่ะ พิเศษสุดๆ 50% เหลือเพียง
อืม
690 บาทเท่านั้นนะคะ
ถือว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ
อ่าฮะ
ครึ่งหนึ่งเลยคุ้มมาก
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Line แอดนะคะ @ นะคะ แล้วก็ Kara Skin นะคะ หรือไม่ก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็ search ว่า Kara Skin Official ได้เลยค่ะ
แล้วก็พวกตัวแทนจำหน่ายเนาะแล้วก็พวกร้านบิวตี้ชั้นนำ
อืม อืม
ทั่วประเทศเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันพูดมันอาจจะไม่หมดฝากลิงก์ไว้ด้านล่างก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้
ใช่ มีโปรดีๆด้วย
ข้างล่าง
รีบซื้อรีบซื้อ
มีเพื่อนเป็น LGBT ป่ะทุกวันเนี้ย
ก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะ
ทีมงานเนาะ
มันเหมือนมันต้องสนิทกันแล้วอะมันถึงจะแบบเฮ้ยคุยกันแล้วสนุกอะไรเงี้ยแบบ
แต่ไม่ได้เป็นคนปิดสำหรับกลุ่ม
คือไม่ได้ปิดคือสมมติว่าเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็มีแบบLGBT
LGBT เป็นคนละภาษากัน
มาสักสองคนที่เขาแบบว่าเอ้ยเขาปาร์ตี้เฮฮาเขาเป็นสายสนุกอะไรเงี้ยเราก็จะเงียบเลยไงเพราะเราตามไม่ทันเราแบบคุยกับเขาไม่ทันเฉยๆ
อืม อืม อ่า
อ๋อ
เขาจะเร็ว
แค่นั้นเอง
มันจะมีแบบถ้าผู้หญิงที่เข้ากับเก้งง่ายๆอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบความกระเทยในตัวผู้หญิงมากมากขึ้นอ่ะแต่เราเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรไง
อืม ใช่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 
แต่อย่างเงี้ยจะเข้ากันได้
อืมเออคือเราจะเข้ากับคนแบบนี้ได้คนที่แบบ
ช้า ช้าช้าอย่างเงี้ยช้าช้า
ช้าๆคือสมอง
เออด้วยได้ด้วยด้วยด้วยแต่เราก็ต้องทำงานทุกวันนี้เราก็เจออยู่ทุกวันถูกไหม
LGBT มาก
ก็เจอซึ่งคุยได้ไหมคุยได้อะแต่หมายถึงว่าบางทีเรารู้สึกว่า
อืม
conversation ที่เราจะแบบอยู่ดีๆไปมี conversation ลึกๆอะเหมือนพอ introvert introvert มาเจอกันนะส่วนใหญ่เขาจะคุยกันเรื่องดึก deep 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 หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะสนิทกันเร็วแต่พอเป็น
อ่า อ่า
extrovert อะไรเงี้ยก็จะแบบ คุยเรื่องนู่นเรื่องข่าวเรื่องนั่นเรื่องเมาส์มอยอะไรเงี้ย
เรา consider ตัว
แต่
ซึ่งเรา
เองเป็นอะไร
เป็น introvert
ก็ไม่
เป็น introvert ป่ะหรือ
ป่ะ
extrovert
introvert
แล้วมึงคุยอะไรกับเขาปกติแล้วเนี่ย
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
ไม่คุย
คุยว่าก็คุยเรื่องทั่วๆไป
ไม่คุยอะ
แล้วแบบนี้แล้วต่อไปอนาคตอ่ะมารีคือ plan ตัวเองไว้ยังไงบ้างว่าอยากจะทำงานในวงการต่อไปอีกนานขนาดไหน
มันไม่ใช่การตัดสินใจว่าเอออยากจะอยู่ในวงการอะไรเงี้ยแต่ก็แค่แบบเออตามงานอะ
ถ้ามีอะไรดีๆเข้ามาก็ยังอยู่
ตามชิ้นงานถ้ามันดีเข้างานก็ทำคือมันไม่ใช่แบบโหความฝันอยากจะเป็นนักแสดงมืออาชีพอยากจะไปฮอลลีวูดอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ความฝันนะ
แสดงว่าเราก็มีอีก
ก็ไม่ใช่ความฝัน
เออมีอีกความฝันหนึ่งป่ะ passionate เรื่องไหน
อยากเลี้ยงหมาอยากดูแลหมาอยากรวยมากๆแล้วก็เปิดมูลนิธิให้กับหมา
นี่เปิดได้เลยนะ
เปิดได้เลย
ทำให้หน่อยดิทำให้หน่อยดิ
หรือว่าเปิดคาเฟ่หมาก่อนไหม
ตอนแรกคิดว่าจะเปิดคาเฟ่ที่แบบเป็นหมาแบบหมาจรที่สามารถแบบมาเล่นแล้วเอากลับบ้านได้อะไร
มึงเคยเห็นว่ามันมี dog cafe เยอะๆที่แบบเขาก็ซื้อหมาแพงๆมาใช่ป่ะให้คนมาเล่นแล้วก็คิดค่าเข้าแล้วก็สั่งอาหารเขาอะไรเงี้ยแต่มันมี
อืม
dog cafe ที่แบบเป็นหมาจรใคร willing ที่จะเอากลับบ้านก็เช็คประวัตินิดหน่อยอะไรเงี้ย
Adopt นั่นแหละอยากทำอะไรแบบนั้น
แต่ตะกี้พอพูดถึงเรื่อง acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบ acting อยู่แล้วป่ะตั้งแต่
จริงๆอะตั้งแต่เด็กไม่ได้ชอบเหมือนเข้าวงการมาแบบงงมากๆแล้วละครเรื่องแรกๆโดนด่าหนักมากเพราะว่าแบบเล่นแย่มากอะเหมือนเด็กที่ไม่เคยแบบเรียนการแสดงแล้วอยู่ดีๆจับมาอะลงละคร2เรื่องถ่าย7วันนะแล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรเลย
แล้วก็หวังว่าเราจะเล่นได้ดีแบบ
แล้วก็หวังว่าเราจะเล่นได้อะไรเงี้ยพอเล่นไม่ได้ก็โดนด่าบ้างคือวงการไทยอะก็ชอบเอาเด็กใหม่มาเล่นอยู่แล้วเด็กใหม่ที่กะจะมาปั้นเป็นนางเอกเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็กลาย
<laughs>
อืม
เป็นว่าบางทีประสบการณ์ยังไม่ถึง
อืม
แล้วพอมาลงกลายเป็นว่าชิ้นงานออกมาไม่ดีกลายเป็นเด็กโดนด่าเหมือนเด็กคือคนผิดอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบส่วนใหญ่อะเด็กพวกเนี้ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะ
อืม
เขาไม่เคย
อายุน้อยอะเขาไม่เคยเขาไม่รู้เขาต้องทำยังไงเขาแค่เคยดูทีวีเห็นว่าดาราคนอื่นเขานักแสดงเขาเล่นกันยังไงถ้าอยู่ดีๆคนธรรมดาไปโดนจับแบบเข้าฉากแต่ว่าทุกวันนี้ที่เล่นละครได้อะรู้สึกว่าเล่นได้ดีนะคือคิดว่ามันมาจากประสบการณ์ล้วนเลยคือมันมีเยอะมากนะเด็กใหม่ที่ทุกวันนี้เข้ามาเล่นด้วยแล้วเรารู้สึกว่าการเอามาเล่นเป็นคนคนนี้เป็นการทำร้ายคนคนนี้แบบ
อืม เล่นแบบนี้ ไม่ได้ถูก train มา
เขายังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมคือต้องพร้อมกว่านี้
ประมาณหนึ่ง
เพื่อให้พอถึงเวลาที่มาแล้วแบบเขาได้ไปต่อด้วยอะอะไรเงี้ย
เออไม่งั้นเดี๋ยวแบบพอเขาเล่นออกมาแย่แล้วก็ซวยเขา
ถามถึงเรื่องนี้หน่อย LGBT อ่ะคืออย่างมารีก็เคยคบกับทอมมาใช่ไหมคือ10 ปีที่แล้วกับ10 ปีตอนเนี้ยคือคิดว่าสังคม culture มันต่างกันยังไงบ้างแล้ว
ก็ทุกคนเปิดกว้างแบบมากขึ้นสุดๆอะ
เรื่อง gender ทุกอย่างมันเปิดกว้าง
แล้ว ใช่คือใครจะเป็น
อืม
gender อะไรก็ตามอะ
อืม
มี community สำหรับทุกๆคนอะซึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ตอนนี้มันยังมีแยกๆนะก็หวังว่าในอนาคตมันจะแบบ
เปิดกว้าง
โอ้เปิดกว้างสุดๆอะก็คือสามารถมาเป็น community เดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณมารีมากเลยแต่ก่อนไปเดี๋ยวให้ฝากผลงานก่อนว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ ก็ฝากละครเรื่องพิษรักรอยอดีตนะคะก็ออกอากาศวันที่ 21 มีนาคมนี้นะคะแล้วก็ฝากรายการ YouTube ช่อง Marie Banner นะคะรายการว่ามาดิ
อืม
with Lily and Marie นะคะ
อืม ฝากผลงานแล้วฝากคาร่าหน่อย
มีฝาก Kara Skin ด้วยนะคะยังไงถ้าเกิดใครที่อยากจะสั่งซื้อนะคะอย่าลืมนะคะว่ามีโปรนะคะเหลือเพียง690 บาทเท่านั้นนะคะสามารถซื้อได้นะคะที่ Line นะคะเป็น @karaskin หรือว่า Facebook นะคะ karaskin Official หรือว่าตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ร้านบิวตี้ทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณคาร่าสกินมากๆนะครับ
ขอบคุณคาร่าสกินนะครับ
นี่ลองหาใช้กันนะฮะวันนี้ขอบคุณมารีมากๆนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะฝากรายการด้วยนะครับแล้วก็ฝากไฟเดย์ด้วยครับ
Friday ฝากไป
ไปเดียว
follow IG Friday
ไฟเดย์
ไปเดี๋ยวขึ้นมา
ด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นมา
ทำงานมา
ไปเทเดี๋ยวหลังเข้า
ขอไฟเดย์ด้วยครับ
โอเค
คนสวย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ เออชอบอะไรกับการดำน้ำถามหน่อย
มึงต้องลองว่ะ
เอออยากจะถามเหมือนกัน
เอออยากจะถามเหมือนกันเอาเหี้ย
แล้วเวลาดำลงไปอะไรคือสิ่งที่เราเห็นแล้วแบบว่าหูว้าวมากแล้วอยากไปดูอีก
เต่าเต่าเต่า
ไม่คือสำหรับกูอ่ะ
ไปจตุจักรไหม
มึงบอกว่ามึงชอบง่ายรักง่าย
อืม
มันไม่มีใครเข้ามาเลยกูพลิกฟ้าหาทั้งกรุงเทพแล้วมันไม่
มึงเอาตัวไปไว้ทุกที่แล้ว
กูเอา Tinder กูไปอยู่ทุกที่แล้ว
<laughs> ก็ยังไม่มามึงเคยมีแฟนเป็นคนเยอรมันไหม
ไม่เคยเราพยายามที่จะแบบว่าเออไปให้ถึงทุกประเทศ
นี่พยายามจะเก็บให้ครบพยายามให้เก็บให้ครบ
ถึงไหนละ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมว่า
ว่า